สร้างอาหารให้ปลาจากฟางข้าวครับ ไปกันเลย ขนฟางข้าวไปก่อนครับ จากนั้นก็จะมาตัดไม้ครับ เพื่อที่จะไปปักก้อนฟางไม่ให้เคลื่อนที่ ทำสักสี่ท่อนนะครับ ตอนแรกก็จะแหลมให้มันปักลงในก้อนฟางได้ครับ จากนั้นสิมาเริ่มย้ายก้อนฟางครับ ก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สองครับ ย้ายก้อนฟางก่อนครับ วันนี้เฮ็ดอยู่สี่ก้อนนะครับ ก้อนที่สาม ก้อนที่สี่ครับ ย้ายเสร็จก็สิมาเริ่มก้อนที่หนึ่งครับ ก้อนที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง เอาลงน้ำปั๊บก็สิซัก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 ลงไป ปักไว้ให้มันก้อนฟางเคลื่อนได้ที่ได้ครับ จากนั้นกดจักหน่อย ใส่ด้วยมูลสัตว์ครับ ขี้งัวผสมขี้ดินลงไปครับ ตามด้วยน้ำหมัก EM นะครับ น้ำหมัก EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ครับ วิดน้ำ วิดน้ำใส่จักหน่อย วิดวิดวิดใส่ครับ ให้มันซึมลงไปในก้อนฟางเพื่อจะสร้างจุลินทรีย์ครับ เสร็จไปในก้อนที่หนึ่งครับผม จากนั้นก็ก้อนที่สองลงไป ปัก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 ไม้ลงไปคือเก่าครับ เสียบไว้บ่ให้ไม้ก้อนฟางมันเคลื่อนหนีนะครับ ก้อนฟางมันสิจมลงไปเองครับ ใส่น้ำไว้ ปักปักเสร็จแล้วก็ใส่มูลสัตว์ครับ ผสมดินจักหน่อยนะครับ เพื่อจะในดินนี่มีจุลินทรีย์เข้าไปกับขี้งัวขี้หยังเฮานะครับ ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ครับ สังเคราะห์แสง น้ำหมัก EM ของ พด.7 ครับ ถ้ามี พด.7 จากกรมพัฒนาที่ดินก็น้ำหมักตัวนั้นมาเฮ็ดน้ำหมักแล้วก็มันซอยย่อยสลายได้ครับ เสร็จไปในก้อนที่สองครับ ต่อไปก้อนที่สามก็เฮ็ดคือเก่าครับผม เอาไม้มาซัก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 ปักลงไปครับ ครับ ปักลงไป เฮ็ดง่ายๆครับ ใส่ขี้งัวลงไปให้เขา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หดหดหดลงไปครับ น้ำหมัก น้ำหมัก นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ หดลงไปกับวิดน้ำใส่จักหน่อย ประมาณครับ จุดที่สามก็กดกดลงไปจักหน่อยครับ จุดที่สามก็แล้วเสร็จครับ ต่อไปจุดที่สี่ ปักลงไปคือเก่าครับ มูลสัตว์ ขี้ดิน ขี้วัวครับ หาได้ เกลี่ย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 ออกนะครับ ให้เสมอกันครับ ตามด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ น้ำหมัก EM จาก พด.7 นะครับ วิดน้ำใส่จักหน่อยก็เสร็จทุกก้อนครับ ได้สี่ก้อนครับวันนี้ ขอบคุณครับ